เฮามาจนฮอดหนองคายแล้ว แต่ถ้าเฮามาแล้วเฮายังบ่ไปกราบสักการะนะฮะพระธาตุนะครับแสดงว่าเฮายังมาบ่ถึงหนองคายครับ ว้าวแล้วเฮากับไปครับกราบสักการะกันครับตอนนี้เฮาก็มาถึงพระธาตุล่าหนองแล้วนะครับ ไอ้พระธาตุล่าหนองจะอยู่ข้างหลังนะฮะอันนี้ให้ชมบรรยากาศนะฮะ ข้างหลังมันจะเป็นพระธาตุกลางน้ำครับผมเห็นบ่ครับเนี่ยนู้นนะ โอ้ <coughs> ว้าย นะครับ ข้างหลังนะครับจะเป็นพระธาตุ ที่จมน้ำนะครับเกิดจากการกัดเซาะนะครับของของพวก น้ำเชี่ยวมากนะครับ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้นะฮะ เฮามาถึงที่แล้วนะครับเฮาก็ต้อง ลงไป สักการะพระธาตุล่าหนองครับข้างหลังนั่น ทางลงก็จะชันๆหน่อยนะ นี่ครับ โอ้ รู้สึกได้เลยว่า แม่น้ำโขงแถวนี้กว้างมากครับ ผมรู้สึกได้ว่ามันกว้างนะ นะข้างล่าง นี่ลงมานี่มันรู้สึกชันมากนะ แต่ก็ลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ใครที่จะมาสักการะก็มาได้นะผมว่าเป็นสิริมงคลแก่ ชีวิตนะฮะครั้งหนึ่งของชีวิตเราควรที่จะ ได้มาทำอะไรแบบนี้นะ ทำบุญบ้างครับ หาสิริมงคลเข้าตัวบ้าง นะครับผม นู่น ไป บันไดไม้นะ เดินยากๆอยู่ข้างล่างน่าจะเป็นแพ เนี่ยปลาเยอะแยะเลย ดูสิ เนี่ยเพื่อน เนี่ยปลาเยอะมากนะ แต่น่าจะเป็นปลาเล็กๆดูมันเป็นปลาช่อน แต่ว่าเขาขอความ ขอความอนุเคราะห์ว่าแถวนี้อย่าเพิ่งจับปลา ไป ครับผม ลงอยู่ครับ เป็นไงครับ อ๋อ
ค่าแรงสองร้อยครับดอกไม้ก็พานละร้อยนะครับ
อ๋อ
บูชาแบบไหนดีครับ
อ่า บอบอถึงก็ห่มผ้านะ <laughs>
ครับดอกไม้ก็ได้ครับ
ฮะ
ดอกดอกไม้ก็พานละร้อยครับดอกไม้ร้อยหนึ่งค่าเรือสองร้อยก็เป็นสามร้อยของเรือได้เลยครับ
อ๋อ อ่าอ่า ก็เอาพานหนึ่งพาน
ครับผม
แล้วก็เอ่อค่าเรือก็คือสองคน
ใช่ครับสองร้อยครับ
ครับ สองร้อยก็รวมเป็นห้าร้อยเนาะ
สามร้อยครับรวมสามร้อยเองครับ
ไม่สองคน
ก็สามร้อยครับ
สามร้อยป่ะ
ครับเป็นเป็นรอบรอบสองร้อยเอง
อ๋อ เป็นรอบ
ครับผม
โอเค โอเคครับ เอาชุดนี้แหละครับ
ครับผม ถ้าไม่เอาภาพด้วย <laughs> นี่ครับ
มามามาครับ มาครับ
ครับผมนั่งเรือได้เลยครับขึ้นเลยครับ
นั่งเรือได้เลยป่ะ เดี๋ยว
หิวน้ำมีน้ำเย็นขายบ่
มีครับแต่ไม่เย็น เดี๋ยวให้ครับ เพิ่งแซ่มานะครับ
ไป นี่ลงมา เนี่ยท่านผู้ใดสิมาเนาะ อันนี้ผ้านี่เท่าไหร่เกาะ
อันนี้ผ้าไตร
ผ้าไตร
ผ้าไตรอันนี้
อันนี้ผ้าห่ม
ผ้าห่มพระธาตุ
ผ้าห่มพระธาตุ
เก้าร้อย
เก้าเมตรอ๋อ
ครับผม เอาไปครับ
นี่ก็ผ้าละลอยเนาะ
จ้าอันนั้นก็
อ่ะเกิดผมหลงเอาอันผ้าร้อยเพียงเดียวเนี่ย
เป็นยังครับ อันนี้เก้าเก้าครับ
เก้าเก้า
แบบว่าลอยครับ
อ๋อ
ครับ
เอาเอาตัวนี้บ่ตัวนี้เขาต้องเอาผ้ากลับเนาะ
ครับผม
อืม เฮ้ยเอาตัวนี้เหรอ
แบบไหนก็ได้ครับ
เออเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วแต่แขกครับ
ครับครับโอเคเอาแบบนี้ครับ ไงบอกโครงเคลงก่อนเพราะว่าเคยเคยนั่งตะกี้อยู่ ลงแม่น้ำกัน ใส่ชูชีพเลย ไปไปเนาะ นี่ จับนี่มาจับนี่ไว้เดี๋ยวมันจะลง นั่งเนี่ย มาถึงที่ก็ต้องลงครับ ผ่านมาแล้วบ่ลงกะ โอ้ย มันมาพอถึงที่ครับ โอ้ โหน่าจะลึกครับผม ดีใจดีใจ โอ้ย พระธาตุ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เคยเห็นแต่ในคลิปนะครับ ถ้ามาถึงแล้วเขาก็ต้องมาให้ถึงเนาะ เขามาถึงที่แล้ว นี่ ไหว้พระเนาะ อืม ตรงนี้เป็นน้ำวนครับ อ๋อถึงแล้ว ปึ๊บ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันทามิธาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังเอวังธาตุโยสาธุ ถ่ายรูปได้บ่ ถ่ายได้บ่ อ่ะ บ่มานี่ก็ถือว่าบ่มาฮอด แม่แน่เนาะ ธาตุลาน้อง เคยเห็นแต่ในคลิปดอก
อันนี้เห็นหลายนี่ครับน้ำมันล้นหลาย
อันนี้ถือว่าเห็นหลายแม่นบ่
ครับแม่ครับ
โอ้คุณน่ะ โอ้ข้างบน บาดตะกี้วัดฮอดพี่แม่นบ่ แต่สมัยก่อนเลยเนาะสมัยเก่าๆเนาะ เรียบร้อยครับถือว่าเสร็จภารกิจการมาหนองคายครับอย่างสมบูรณ์นะฮะ ถ้าเกิดเฮามาแล้วเฮามากราบสักการะนะครับองค์พระธาตุเนาะ ข้างหลังเนาะเฮาถือว่าเฮามาแบบถึงหนองคายอย่างสมบูรณ์ครับ ถ้าเกิดมาแล้วยังบ่ได้มากราบสักการะก็ถือว่า ยังมาบ่ถึงหนองคายครับ ที่นี่ภารกิจต่อไปของเฮาก็คือ ข้ามไป ฝั่งลาวครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวไปค้างคืนอยู่ฝั่งพุ่นครับ มื้อนี้วันที่สิบสามนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไปค้างคืนอยู่ฝั่งพุ่นแล้วก็วันจันทร์เราก็จะเริ่มทำงานกัน นะฮะ ไปภารกิจต่อไป